สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับณสักเหล็กอันนี้เป็น EP อยู่ที่เดิมแล้วกันนะครับอยู่ที่เดิม เดี๋ยวกำลังจะไปกทมใช้เป็น อี พี กทมแล้วกันนะครับจะได้ไม่ซ้ำกันเผื่อลูกค้าโทรมาถามผมจะได้ตอบถูกว่า EP ไหนเนาะ ก็วันนี้มีพระเครื่องเครื่องรางมาแบ่งปันนะครับมีทั้งพระกุนะครับอันนี้มีน่าจะมีเป็นพระเก่าหมดเลยนะครับไม่มีพระใหม่ ปนนะครับ แล้วก็มีของเก่ามาชิ้น2ชิ้นนะฮะ ก็ ฝากไปด้วยนะครับเบอร์โทรและไลน์นะ 083 593 6287 นะครับเบอร์โทร เบอร์นี้ ติดต่อได้นะครับตลอดเวลาแล้วก็ ใครมีพระเครื่องหรือจะเช่าพระเครื่ององค์ไหนก็แคปหน้าจอส่งมาทางไลน์เบอร์นี้ได้นะครับเบอร์เดียวกันนะฮะ เนาะแล้วก็เดี๋ยว พูดคุยกันทางไลน์เนาะปรึกษา จะเช่าหาหรือว่าจะปล่อยพระให้ผมเนี่ย ส่งรูปมาทางข้อความไลน์ได้นะครับ ติดต่อได้นะก็วันนี้มีพระเครื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันโดยรวมนะฮะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูทีละองค์ เดี๋ยวมาเริ่มกันด้วย หลวงพ่อทบเลยละกันนะครับหลวงพ่อทบเนี่ยอันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะครับ เป็นกรอบเก่านะครับเป็นกรอบเก่าถูกใช้งานมาแต่พระก็สภาพสวยนะครับพอสวยนะครับแล้วก็ ที่มัวๆเนี่ยเป็นกรอบนะต้องไปจ้างเขาปัด เขาคิด10 บาท20 บาทเท่านั้นนะฮะปัดพลาสติกเนี่ยแล้วก็จะใสเหมือนใหม่เลยนะครับ เนี่ยฮะก็สภาพถือว่า 80% นะครับวัดจันทร์นิมิตรปี 12นะครับ อันนี้รับประกันแท้ให้นะครับไม่ต้องกลัวนะมีเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อทบวัดจันทร์นิมิตรเนาะ นี่ นี่ อันนี้ก็นี่ เป็นล็อกเก็ตปี 12 เหมือนกันนะครับปี 12 วัดจันทร์นิมิตรนะฮะอันนี้วัดชนแดนนะครับอันนี้วัดชนแดนนะ นี่ แท้ดูง่ายทั้งคู่นะครับและส่วน ล็อกเก็ตอันสุดท้ายเป็นหลวงพ่อใหญ่ นะครับเป็นหลวงพ่อใหญ่วัดตาลนะครับหลวงพ่อใหญ่วัดตาลเนี่ยเป็น รุ่นเดียวกับที่สร้างพระกิ่งไฟดับนะครับหรือพระกิ่งวัดตาลนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ ที่สร้างในปี 16นะครับนี่ตะกรุดเงินทองนาคนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนี่ ปี 16 แท้ทันประกันให้นะครับทันหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะ แล้วก็นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น2ปี 02นะครับหลังหลวงปู่ทิมหลังหลวงปู่ทิมก็จะเห็นลางๆนะครับไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ก็เอาไปใช้พุทธคุณนะครับแล้วก็พร้อมประกันแท้ให้ด้วยสวยๆหลักหมื่นถึงหลายๆหมื่นนะครับองค์นี้ไม่แพง ถูกมากๆนะครับเป็นพระบ้านๆเลยที่ผมแบ่งปันมาแล้วก็เอามาแบ่งปันต่อ นะครับนี่ ใครอยากใช้หลวงปู่ทวดยุคต้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญมีประสบการณ์เยอะสุด ของหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งเลยนะครับนี่ ก็คือเหรียญยอดนิยมถ้าสวยๆก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้ นี่เป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อเงิน นะครับหลังหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับเป็นรูปถ่ายแอคนิยมนะครับยุคต้นแอคนิยมนะครับปี 2485 นะครับ นี่ก็ข้างหลังสภาพผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้แล้วก็นี่ ฮะรูปลอกไปหน่อยนะครับแล้วก็ยังเห็น นะครับรูปที่แท้จะเห็นรอยจานดินสอนะครับนี่องค์นี้จานดินสอนะครับโดยลายมือหลวงพ่อพิษวัดขมัง นะครับนี่ เป็นจานคู่ชีวิตนะครับจานหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับอันนี้เป็นแอคปี 2485 นะครับด้านข้างเขาจะทาชันโรงนะ นี่นะครับนี่มา นี่ รูปถ่ายหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับหลังหลวงพ่อเงินปี 2485 ออกวัดขมังนะครับเอาไปใช้ได้เลยสวยๆหลักหมื่นนะครับวันนี้พันต้นๆหลักพันต้นนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะฮะรับประกันให้ไม่ต้องกลัวนะครับผม อันนี้ก็เป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อขายวัดสวนขันนะครับนี่ ใครเป็นสายตรงหลวงพ่อขายวัดสวนขันนะฮะมารับไปได้เลยองค์นี้สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผม จะส่องกล้องให้นี่เห็นไหมฮะ นี่ ดูไหมครับ องค์นี้สวยเดิมมากนะครับทันแท้ทันประกันให้นะครับนี่ก็เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อขายเช่นกันนะครับ นี่ เทพเจ้าแห่งเมืองใต้นะครับนี่ เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ประกันให้ไม่ว่าจะสายวิจิตรหรือสายอื่นนะฮะ นี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับก็ผิวหิ่งๆดีนะครับนี่คลาสสิกด้วยองค์นี้ มาแล้วก็ เหรียญ นะครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับเป็นเสือน้อยกระไหลทองนะครับนี่เป็นเหรียญเสือน้อยหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับกระไหลทองนะฮะดูกระไหลทองนี่ นะฮะอันนี้ทองนะครับรับประกันทองแท้นะครับนี่แล้วห่วงเดิมๆนี่ห่วงเดิมยังอยู่เลยเนาะ นี่นะครับนี่ห่วงเดิมยังอยู่เลยนะครับเลี่ยมทองสภาพก็ประมาณ 80% นะครับผิวมีโดนบ้างนะครับผิวมีโดนบ้างนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เนื้อกระไหลทองนะครับก็สภาพนี้ก็เอาไปใช้ คุ้มนะครับคุ้มราคาไม่แพงด้วยนะครับนี่ เสือน้อยหลวงปู่สุดวัดกาหลงเนื้อกระไหลทองนะครับพร้อมทอง นะครับทองพร้อมใช้เลยนะฮะ ทองก็ไม่หนามากนะครับผม นี่ทองไม่หนามากแต่ทองร้านทองนะครับไม่ใช่ทองสนามไม่ใช่ทองตลาด นะฮะนี่ประกันร้านทองให้นะครับผม นะ แล้วก็ องค์นี้นะครับเป็นชินราชอินโดจีนนะครับนี่ ชินราชอินโดจีนก็ ถ้าต่อโค้ดก็อยู่ประมาณ 30,000 นะครับ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ 20,000 ไม่มีแน่ 20,000 ไปปลายถึง 30,000 กว่าๆแล้วกันนะครับแต่องค์นี้เนี่ยไม่ต่อโค้ดนะครับไม่ต่อโค้ดก็คือ เล่นเป็นมาตรฐานเหมือนกันนะครับแล้วก็ เนี่ยฮะนี่เพราะว่าปี 2485 เนาะมีบางองค์ตอกไม่ตอกนะส่วนมากเลยเนี่ยพิมพ์อย่างเช่นพิมพ์ ต้อพิมพ์อะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยต่อโค้ดแต่องค์เนี้ยต่อโค้ดเนี่ยฮะองค์เนี้ยไม่ต่อโค้ดแต่ไม่ใช่พิมพ์ต้อนะครับเป็นพิมพ์นิยมผม จำไม่ได้แล้วว่า ไม่เป็นไรนะครับรับประกันให้ดูฮะ พระเบ้าเดิมๆเลย นะครับนี่เบ้าเดิมๆเลย นี่ ดูฮะ นี่ ดูหน้านะครับดูหน้า โอ้โห เดี๋ยวจะค่อยๆส่องเบ้าให้ดูนะครับนี่ ร่องรอยการหล่อจำให้ดีนะครับรอยตะไบนะครับจบที่รอยตะไบนะฮะ นี่ฮะเนื้อจะต้องเขียวอมเหลืองนะครับแล้วก็อินโดจีนจบที่รอยตะไบนะครับผม นี่อินโดจีนจบที่รอยตะไบ นี่ นี่นะฮะ นี่ หน้ามงคลเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยพบเจอแล้วก็เก๊ไม่ค่อยมีนะครับหน้ามงคลเนี่ยจะไม่ค่อยมีเก๊นะครับ เก๊ก็ไม่ดีนะครับองค์นี้เป็นหน้ามงคลนะครับ นี่หน้ามงคลอินโดจีนนะฮะปี2485นะครับจาดจงคงอีหลวงพ่อเงินวัดดอนอะไรเงี้ยมาหมดนะครับ นะฮะ เป็นพระที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ แล้วก็องค์นี้มาถึงหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็เป็นผิวเดิมนะครับของวัดนะฮะของปี15นะครับวัด วังกระทึงนะครับปี15วัดวังกระทึงเขาเรียกว่ามือติงนางนะครับนี่มือติงนางนิ้วโป้กระดกแบบนี้มือติงนางนะฮะ นี่องค์นี้ก็ผิวเดิมๆนะครับถึงจะไม่เขียวมากแต่ว่าเดิมไม่เช็ดไม่ล้างนะครับไม่ทำผิวเนาะ นี่เห็นไหมฮะนี่ผิวเดิมนะครับดู โอ้คลาสสิกมากนะครับองค์นี้คลาสสิกมากนะครับ นี่ วังกระทึงนะครับเป็นพระร่วมพิธีปี15เขาเรียกว่า15ต่างวัดนะครับ15ต่างวัด เอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้แทนปี15วัดบางคลานปี15วัดบางคลานเนี่ยถ้าสภาพนี้ก็อยู่ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 บาทนะครับนี่ วัดวังกระทึงพิธีเดียวกันเสกพร้อมกันนะครับหลักพันต้นนะฮะ ท่านลองเลือกดูเอาแล้วกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จนะครับคะแนน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับบรรจุกุวัดห้วยเขนนะครับเป็นพิมพ์คะแนนวัดห้วยเขนปี2456นะครับนี่นะฮะ พิมพ์คะแนนเนี่ยกดมือทีละองค์นะครับนะฮะ โดยใช้ดินวัดบางคลานแล้วก็มวลสารผงธูปเกสรดอกไม้นะครับเอามาบดแล้วก็ผงพุทธคุณที่หลวงพ่อเงินเขียน ไม่ว่าจะเป็นเขียนชอล์กเขียนกระดานอะไรเอามารวบรวมนะฮะแล้วก็ ตำเป็นมวลสาร ผสมกับดินนะครับแล้วก็ปั๊ม โดยใช้มือกดทีละองค์นะครับเป็นพิมพ์คะแนน นะฮะคะแนนของวัดห้วยเขนแล้วบรรจุกุไว้นะครับนี่แล้วมีบันทึก นะครับมีบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่ามีการสร้างจริง สร้างปีไหนจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนี่ ฮะเขาเรียกว่าพระจิ๋วสร้างโบสถ์นะครับนี่สร้างโบสถ์วัดห้วยเขนนะ นี่ ฮะ เจตนาของท่านคือเนี่ยทำเพื่อสร้างโบสถ์วัดห้วยเขนนะครับพระดีนะครับ ที่ท่านหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเอาไปใช้ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยท่านก็ จัดว่าเป็นพระที่สร้างพระรูปหล่อเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นรูปหล่ออันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับไม่ว่าใครเซียนใหม่เซียนเก่าเซียนน้อยเซียนใหญ่ต้องพูดถึงหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ นี่ แล้วเกี่ยวอันนี้มาอันนี้ก็เป็น พระปี15ต่างวัดที่ราคา ถูกนะครับราคาเบาๆนะครับของจังหวัดพิจิตรนะครับก็เป็นหลวงพ่อเงินปี15วัดท่าบัวทองนะครับนี่ปี15วัดท่าบัวทองอันนี้บรรจุกิ่ง ต่อโค้ดอันนี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับเป็นกรรมการต่อโค้ด1415กรรมการนะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงหายากมากนะครับ จะมีฐานเตี้ยและฐานสูงแล้วก็มีธรรมดากับกรรมการ นี้ต่อกรรมการนะครับเป็นโค้ดกรรมการ มีไม่เยอะนะครับสร้างน้อย ก็ของดีปี15เอาไปใช้กันได้นะครับนี่ นะฮะนี่ แล้วก็ อันนี้ก็โอ้โห limited เลยนะครับนี่ limited เลย นะฮะเนี่ยค่อยๆดูกันนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินกุวัดขวางนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงและก็พิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงขี้ตาฐานสูง2พิมพ์นี้เป็นพระที่แพงสุดนิยมสุดของ วัดขวางแล้วนะครับผมนิยมฐานสูงกีตาฐานสูงเนี่ยหายากมากนะครับนี่ดูช่อนะครับช่อเบลเลอร์เลยช่อแบบเนี้ยชัดเจนนะครับ ช่อเล็กๆไม่ค่อยมีแท้นะครับต้องช่อใหญ่ นะครับเนี่ยมาดูพิมพ์ขี้ตาก่อนดูครับดูเนื้อหาพระบรรจุกุนะครับดู ผมจะให้ดูสาแดงแล้วก็เนื้อในขององค์พระนะครับนี่สาแดง นะครับ หลวงพ่อเงินวัดขวางเนี่ยจะมีหลายวรรณะนะครับมีสาแดงสาเหลืองแล้วก็สาดำสาน้ำตาลเนี่ยฮะสาแดงสาน้ำตาลเนี่ยจะหายากและนิยมนะครับ นี่ นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเล่นหาเป็นมาตรฐานสากลนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนที่ไม่สากลไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่พระเอามายัดเล่นกันไม่ใช่อะไรนะเป็นเพราะว่ายังไม่มีนะครับยังไม่มี เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับยังไม่มีประวัติลงที่ชัดเจนยังไม่มีหนังสือลงที่ชัดเจนนะครับปัจจุบันมีหมดแล้วนะครับ นี่ทางจังหวัดพิจิตรก็ บางกลุ่มท่านก็ได้สร้างประวัติชัดเจน ให้ผู้ที่มาศึกษาวัดขวาง ได้ศึกษากันนะครับได้รู้ว่าพิมพ์ไหนเล่นยังไงนะครับแล้วก็ได้รู้ว่าพระสร้างปีไหนอะไรยังไงนะครับอนาคตนี่ราคานี้ไม่มีให้เห็นอีกแน่นอนนะครับนี่ พระที่ทันหลวงพ่อเงินแล้วก็พิมพ์เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ที่ตายอย่างนี้นี่ อนาคตราคานี้ไม่มีให้เห็นอีกแน่นอนนะครับเราเป็นคนใกล้ชิดนะฮะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเงิน อนาคตข้างหน้าอยากให้ ผมไม่อยากให้ทุกคนใช้คำว่าใกล้เกลือกินด่างนะครับเก็บได้รีบเก็บ นะครับอนาคต แพงแน่นอนจับต้องไม่ได้แน่นอนนะครับนี่ อนาคตจับต้องไม่ได้แน่นอน นะฮะดูเห็นไหมฮะ ดูผิวแดงๆผ่าล่ำขนาดนี้ผิวแดงแล้วก็ โอ้โหอันนี้ก็ใครได้ไปเอาไปถ่ายนะครับเอาไปจ้างเขาถ่ายแล้วก็อัดมา ทำเป็นรูปใหญ่ ห้อยหน้าบ้านหน้าร้านได้เลยนะครับเอามาแขวนโชว์ได้เลยนะครับ เพราะองค์เนี้ยแชมป์จริงสุดจริงนะครับแล้วก็สวยจริง ผมเอาไปแบ่ง เฮียที่ผมเคารพนับถือ นะครับที่เคยขายเข้าไปประมาณ น่าจะร่วมๆ10 ปีนะครับสมัยก่อน นะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วก็แบ่งมา2องค์นะครับก็ เด็ดหัวใจมาเลยเอาพิมพ์สวยมาเลยทั้งคู่เลยนะครับนี่ ท่านก็ใจดีเมตตานะครับผมก็บอกท่านตรงๆว่าผมเอาไปเผยแผ่บารมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ถ้าผมไม่มาหาจากท่านมันก็ไม่มีในสนามเดินไม่เจอแน่นอนนะครับของแท้ๆผมก็เลยต้องไปแบ่งท่านไปคุยกับเขาตรงๆว่าอยากเผยแผ่บารมีอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้นะครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้เดิมๆเลยไม่เช็ดไม่ล้างดูคราบกุนะครับคราบกุคราบดำๆเนี่ยคราบกุนะครับ นี่องค์จริงท่านเนี่ยเป็นทองดอกบวบนะครับแล้วก็บรรจุกุไว้ก็จะมีคราบสนิมฝังแน่นนะครับในองค์พระ นะฮะนี่เห็นไหมฮะตรงนี้ก็ไม่เช็ดไม่ล้างเลยนะ นี่ดูช่อเห็นไหมครับ เนื้อเดียวกับพิมพ์นิยม พิมพ์ขี้ตานะครับกระแสผิวโลหะเดียวกันนะครับอายุเท่ากัน นะครับนี่ นะฮะ โหส่องไม่เบื่อแน่นอนคู่นี้เนี่ยใครได้ไปผมประกันว่าส่องไม่เบื่อแน่นอนมานี่นะฮะ นี่ นะครับนี่ เช่าพระห้อยคอทั้งทีเอาสวยไปเลยนะครับแพงองค์เดียวจบนะครับแล้วพระกับผมเนี่ยไม่ใช่แพงจนเวอร์วังนะครับไม่ใช่แพงจนเวอร์วังผมรับประกันว่าพระจากผมเนี่ยถูกกว่า ทั่วไปแน่นอนนะครับเพราะผมเป็นคนพื้นที่นะฮะ นี่ แบ่งปันอยากให้ใช้กันนะครับ พระผมเนี่ยใครได้ไปเหมือนได้จากเขาเรียกว่าอะไรอะ มือต้นนะครับ เอาไปก็ไปมีกำไรไปขายต่อยังได้เลยไปออกต่อยังได้นะครับเพราะว่าผมแบ่งปัน นะครับไม่ใช่ราคาเซียนนะครับราคาบ้านๆราคามือต้นนะครับและองค์นี้ก็มาถึง หลวงพ่อเงินรุ่นฝาคำลนนะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมเช่นเคยนะครับเป็นพิมพ์ตาโปนนะครับจมูกใหญ่ปากใหญ่นะครับเป็นพิมพ์นิยม ส่วนมากจะเอาเฉพาะพิมพ์นิยมของฟ้าคำลนมาลงนะครับเพื่อไม่ให้FC สับสนนะครับพิมพ์ธรรมดากับพิมพ์นิยมเนี่ยราคาแตกต่างกันมากมายนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์นิยมที่เล่นหากันสากลก็ปกติงานประกวดก็จะรับกันแต่พิมพ์นี้นะครับนี่หันข้างมาแขนจะใหญ่เห็นไหมครับแล้วก็มีรอยการแต่งประกบบล็อกนะครับแม่พิมพ์นะฮะนี่ ในเวลาตั้งข้างเนี่ยพระจะเอียงมาด้านนี้นิดหน่อยนะครับเห็นไหมนะครับแล้วก็ตาปนๆแบบนี้นะครับนี่ ที่เล่นเป็นมาตรฐานสากลแล้วก็โค้ดเป็นที่บอกผมเคยสอนนะครับนี่โค้ดจะเหมือนม้าน้ำนะครับแล้วก็ริ้วจีวรคมชัดเจนนะครับนี่หูตาปิ้นเลยนะครับ นี่แล้วก็ตอกโค้ดวัดด้วยนี่เงินชัดเจนเห็นไหมฮะเงินคำว่าเงินนี่ชัดเจนเลยนี่ เงินนะฮะนี่เงิน34นะครับ นี่ตรงนี้ก็ สวย สวยมาก EP นี้เด็ดจริงนะครับมีแต่ของเด็ดๆมาให้ไม่ว่าจะเป็นฟ้าคำลนพิมพ์ใหญ่กู่วัดขวางพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมฐานสูงทั้งคู่เลยปกติฐานเตี้ยก็หาไม่ค่อยได้แล้ว EP นี้เป็นฐานสูงและที่สำคัญมีปืนแตก นำฤกษ์มาให้ด้วยนี่ปืนแตกนำฤกษ์มาให้ทุกคน ได้เช่าหากันด้วยนี่พลิกมาปืนแตกนำฤกษ์เนี่ยก้นเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ จะไม่เหมือนปืนแตกทั่วไปนะฮะปืนแตกทั่วไปก็ก้นเรียบๆแบบนี้นะครับแต่นำฤกษ์เนี่ยเขาจะหล่อในพิธีนะครับแล้วก็ก้นจะมีลักษณะ มีการเทลักษณะนี้นะครับเห็นไหม นี่ก้นล้นๆเกินๆแบบนี้นะครับเป็นปืนแตกนำฤกษ์หรือว่าหล่อในพิธีนะครับดูเนื้อของหล่อในพิธีนะครับจะได้ไม่ต้อง เอ๊ะทำไมปืนแตกหล่อในพิธีจะถึงแพงกว่าพิมพ์อื่นนะครับก็ดูเนื้อสิครับนี่ นะฮะดูเนื้อดูพิมพ์ดูหน้าเห็นไหมฮะ นี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูหน้านะฮะ ท่านจะได้หายสงสัยว่าทำไมมันแพงแล้วก็หายากเพราะว่า พระเนี่ยสร้างหลัก ไม่เกินไม่ถึง100องค์ยังว่าไม่เกินเลย นะฮะไม่ถึง100องค์นะครับสร้างแจกในพิธีนะครับนี่ ปืนแตกเนี่ยโหสร้างน้อยนะครับนี่นำฤกษ์ ปืนแตก นำฤกษ์หรือแจกในพิธีหล่อในพิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนะครับนี่ ว่าเนื้อเนี่ยมันขนาดไหนดูเห็นไหมฮะ นี่ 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 โอ้โหชัดเจนนะครับชัดเจน แท้ดูง่ายนะครับนี่เป็นพระที่แท้ดูง่ายนะฮะ มาไม่ต้องดูอะไรมากมายเลยโอ้โห EP นี้เด็ดจริงมีแต่เด็ดๆมาให้ดูนะครับ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นเครื่องรางจังหวัดพิจิตร นี่ฮะ นี่เช่ามาอันนี้ปอกเดิมๆของเขาเลยนะครับ ผมซื้อมาก็ไม่ได้ <coughs> แกะปอกจากของเก่าออกเป็นหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับนี่ สภาพก็ผ่านการใช้นะครับแต่อั่วเชื่อมเงินนะครับอั่วเชื่อมเงินนี่จะเป็นยุคต้นนะครับถ้าอยู่อั่วเชื่อมตะกั่วเนี่ยจะเป็นยุคปลายๆนะครับ นี่ไหมฮะดูไขของตะกั่วนะครับ นี่ดอกนี้นี่ เนี่ยมาตรฐานสากล นะครับเป็นตะกั่วทุบนะครับเป็นตะกั่วน้ำนมตะกั่วทุบนะครับไม่ใช่ตะกั่วแผ่นนะฮะเป็นตะกั่วทุบ นี่อันนี้ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะยังถูกสมบูรณ์เนาะ นี่ขนาดความยาวออกมา3 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ส่งประกวดได้ส่งออกบัตรได้ไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยตะกรุดหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างเนี่ยเป็นพระ ที่สายเหนียวของจังหวัดพิจิตรนะครับก็เดิมๆเลยนะครับเป็นตะกรุดคู่ชีวิตนะเป็นจานคู่ชีวิตท้าเลยขี้มาเนี่ยจานเต็มแผ่นแน่นอนนะครับเป็นจานคู่ชีวิตเต็มแผ่นเลย ใครได้ไปไม่มั่นใจในตัวผมเนี่ยผมส่งออกบัตร ให้ได้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะ เล่นพระต้องมาตรฐานเนาะ นี่ ดอกนี้สุดจริงนะครับเอาไปใช้นี่ฮะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูบัตรก่อนเป็นพระกุ นะฮะ นี่ พระอุปคุตนะครับชิ้นเขียวนะครับนี่ งานในร้อยสามพานนะครับนี่เป็นงานที่ใหญ่สุดของ เขาเรียกว่าอะไรระดับประเทศแล้วใหญ่สุดในประเทศแล้วครับงานในร้อยสามพานเนี่ยจัดปีละครั้งนะครับแล้วก็พระ นะฮะเป็นพระที่ใครติดงานเนี้ยรับรองว่า นะฮะจะยิ่งใหญ่แล้วก็ ชัดเจนกว่างานอื่นๆมากมายนะครับงานนี้เนี่ยโอ้ คนก็แห่แหนกันส่งมากมายเลยนะครับใครที่ติดงานนี้ถือว่าสุดแล้วขนาดสวยขนาดนี้เห็นไหมฮะสวยขนาดนี้นะครับยังติดที่3นะฮะสวยขนาดนี้ยังติดที่3นะครับนี่มีหน้ามีตาเนี่ยโอ้โหติดที่3อันนี้เป็นใบสมาคมของนายร้อยงานนายร้อยสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์จริงนะครับ นี่นะครับนี่นะฮะเป็นอุปคุต2หน้าชิ้นเขียวนะครับผมให้ไปพร้อมบัตรใบประกาศที่3เลยนะครับนี่ใครได้ไปก็คุ้มค่ามากๆนะครับนี่อายุเป็นร้อยปีนะครับชิ้นเขียวพระอุปคุต2หน้ากุวัดวังบัวกุวังบัวนะครับ นี่ดูไข่ปานดำลักษณะนี้เนี่ยนะฮะแท้ดูง่ายนะครับแค่แท้ก็หายากแล้วแต่องค์นี้เนี่ยโหได้พร้อมใบประกาศมานะครับสมศักดิ์ศรีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็ สวยสวยมากด้วยนะครับ นี่ โอ้โห นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ พระอุปคุตกุวังบัวเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ ชิ้นเขียวอุทุมพรพร้อมใบประกาศที่3งานในร้อยสามพานใหญ่จริงครับงานนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็ว่าได้นะครับ ขึ้นชื่อว่างานในร้อยสามพานเนี่ยคือใหญ่สุด ทุกคนต่างให้การยอมรับนะครับว่างานนี้เนี่ยหินจริงแข็งจริงพระส่งประกวดเยอะมากถ้าไม่สวยจริงไม่ติดครับองค์นี้ถ้าไม่ใหญ่จริงก็ไม่ติดนะครับองค์นี้ได้ใหญ่ใหญ่สุดของ พิมพ์นี้แล้วนะครับผม นี่มา ก็เดี๋ยวผมให้ไปพร้อมกล่อง นะครับที่ส่งประกวด ผมเอานี้สับให้อย่างดีนะครับไม่ต้องกลัว นะครับแล้วก็ ส่งไปพร้อมใบประกาศ ให้ด้วยเลย นะครับใครไปได้ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ วงรัดให้อย่างดี <laughs> นะฮะ นี่ ก็ EP นี้เนี่ยก็มีมาแบ่งปันพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับอยากได้อะไรสอบถามกันเข้ามาได้เลย นะฮะแพงไปก็ต่อราคากันได้นะครับถ้าไม่ขาดทุนผมก็ยินดีแบ่งปันผมไม่หวงของอยู่แล้วของผมเข้าทุกวันนะครับผมวิ่งซื้อของทุกวันนะฮะ นี่ถ้าต่อเกินไปก็บางทีไม่ได้ ผมก็อาจจะเข็ดนะครับตอบราคาแค่ครั้งเดียวนะฮะ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 0835936287 นะครับเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะฮะ EP หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ใช้เวลาไปพอสมควรเนาะก็ยินดีมาแบ่งปันพระแท้นะครับ ชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอ นะครับส่งให้ผมดูทางไลน์แล้วก็เดี๋ยวบอกราคานะครับ นะฮะขอบคุณมากๆนะครับ FC ทุกท่านที่ นะฮะให้การรอคอยโหผมหายไป2วัน3วันในโทรกันแล้วนะครับ 4-5 ท่านเลย <laughs> ก็เดี๋ยวทีนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ บางทีได้ของมา ไม่เยอะอะฮะผมก็ไม่อยากเอามาไลฟ์นะฮะก็ลง Facebook มั่งก็ไปบ้างอะไรบ้างไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์นะฮะของมันน้อยนะฮะของหายากครับชั่วโมงนี้ของแท้หายากมากนะฮะ 2-3 วัน เนี่ยโอ้โหบางทีได้2องค์บ้าง3องค์บ้างนะฮะของแท้หายากเข้าบ้านใครก็ ส่วนมากจะเจอแต่ราคานะครับเราเช่าเขาไม่ได้ นะฮะผมก็เข้าใจนะเพราะว่า มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ บางทีเขาก็หวง เนาะ เราก็เอามาทำงานเอามาหากินนะครับก็ต้องคุยกัน เนาะ EP หน้าเจอกันนะครับขอบคุณมากครับ